สวัสดีนะครับผมนะวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ผมในช่อง Home Six อีกกันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมดีเกมเดิมของเรากันอีกครั้งครับผมนะก็คือ T3 Arena นั่นเองครับผมนะซึ่งไม่ได้ทำคลิป เกี่ยวกับเกม T3 ลง YouTube มาประมาณสักพักใหญ่ๆนะวันนี้ก็จะกลับมาเล่นนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะก็จะไปเล่นในโหมด Team Deathmatch นะผมนะ Space Station นะครับนะอะไรเนี่ย Rewrite นะSpace Station Rewrite ครับนะก็น่าจะเป็นด่านใหม่ครับผมนะด่านใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับนะเพราะว่าชื่อด่านผมไม่คุ้นนะ ก็น่าจะเป็นด่านใหม่ครับผมนะน่าจะเป็นแบบ พวกอวกาศแบบอยู่กลางจักรวาลอะไรอย่างงี้นะว่ามันมีคำว่า Space นะ Space ก็หมายถึงแบบจักรวาลอะไรอย่างงี้นะ โอเคผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวก็ไปลุยเลยครับผม มาครับผมนี่นะตัวด่าน
3, 2, 1, start.
ไปครับ ด่านโคตรสวยผมเจอคนหนึ่ง
I have the forecasts. Have fun.
เฮ้ย งานงอกโอ้โห ไปก่อน ผมโดนลาดผมโดนลาด ยาฮัลโหล โอ้โหโดนลาดเมื่อกี้นะโดนกบอวกาศลาด เฮ้ยมันก็ด้านเฮ้ย หรือว่ามัน ตายเถอะ หรือว่ามันด่านเก่าว่ะนะเหมือนคล้ายๆด่านเก่านะผมจำโดนไม่ได้ผมจำโดนเอ้ยผมจำโดนไม่ได้นะ น่าอัปเดตใหม่เปลี่ยนด่านนะ
Reality hack.
อุ้ยโอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหวโอ้โหเกือบตาย ผมได้ตัวเดียวเอง หมาผม มา ตาย โหลด มาผมลาต่อ ยังได้ไม่กี่ตัว โอเค
Reality hack.
ตู้ เออแตก โอ้โห มาไม่ทัน เออขอเถอะ เออตาย5ตัวเองผม
Reality hack.
โอ้โห กลับมางานนี้ทำไมมันมีแต่โหดๆวะ หรือว่าผมกล้า น่าจะประมาณนั้น เฮ้ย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 
Opponent is about to win.
เออกระโดดทำไมเพื่อน มาเว้ยมา โอ้โห หุย โอ้โห ผมติดว่ะเมื่อกี้น่าจะรอดนะผมดันติด โอ้โห
Reality hack.
เออมองไม่เห็นตรงไหนวะ โดนใครฆ่าวะเนี่ย เออหาอยู่หาอยู่หาอยู่ ไปแล้วไม่อยู่ครับ อุ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้โห ยา อยู่ข้างหน้าแท้ๆคนนั้นคนเดียวครับชนะละ เออ โอ้โหเรียบร้อยครับผม ที่สอง
Three,
มา
2, 1, start.
รอบแรกทำได้ ไม่ดีเท่าไหร่
I have the forecasts. Have fun.
เออหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว อุ้ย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  เฮ้ยผมได้ปะโอ้ไม่ได้
Double kill.
โอ้โหได้ตัวเดียวเอง เสียดาย เสียดายเสียดาย ไม่ผมที่หนึ่ง โอ้ เอื้อโอ้โห โดนอันตี้ งานงอกครับ เปลี่ยนตัวฆ่าแล้วไปฆ่าตัวอื่นดีกว่า
Reality hack.
เออแตกไปเลย มาครับ อุ๊ย
Hear me laugh!
โอ้โหเกือบตาย เออแตก
Double kill. An opponent is about to win.
เอื้อ ได้ก่อนตายตัวไงโอ้โหผมน่าจะชนะละตัวกีตาร์นะ เอื้อ โอ้โหเกือบตายอยู่ นี่ไงเฮ้ยใครวะ
Reality hack.
ไม่รอดครับ โอ้ยเรียบร้อยตานี้
Victory!
โอเคครับผมวันนี้ครับต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมมาเจอกันใหม่ครับ